ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงสาเหตุหนึ่งที่ตลาดหุ้นของไทยไม่โต และอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยว่าเพราะอะไรเศรษฐกิจของไทยถึงได้โตช้าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุเดียวกันกับการที่มีนักลงทุนของไทยที่ย้ายไปลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งก็คือการที่ประเทศไทยของเราไม่ได้มีอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งในอเมริกาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือ Tech Company คือกำลังที่สำคัญที่สุดของระบบเศรษฐกิจ และก็เป็น Key Driver อันดับหนึ่งของตลาดหุ้น ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับประเทศอื่นๆ ที่กำลังจะมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ Magnificent Seven เป็นชื่อของภาพยนตร์คาวบอยจากปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่มีชื่อไทยว่า เจ็ดสิงห์แดนเสือ และก็เพิ่งถูกรีเมคอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบหก แต่ผมก็ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะพูดถึงอีก Magnificent Seven หนึ่ง ซึ่งก็คือ เจ็ด Tech Company ที่ทรงพลังที่สุดในสหรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วย Alphabet หรือบริษัทแม่ของ Google Amazon Apple Meta หรือบริษัทแม่ของ Facebook Microsoft Nvidia แล้วก็ Tesla ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่จะต้องเป็นลูกค้าไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งของ Magnificent Seven จริงอยู่คงไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ขับรถ Tesla แต่คลิป YouTube นี้ที่พวกเรากำลังฟังอยู่ก็เป็นแพลตฟอร์มของ Google ซึ่งพวกเราทุกคนอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นลูกค้าของ Google หรือไม่ก็ Facebook แล้ว Magnificent Seven เกี่ยวกับตลาดหุ้นอย่างไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เจ็ด บริษัทใน Magnificent Seven มีมูลค่ารวมกันระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมด ฟังแล้วคิดตามนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหรือเงินทั้งหมดในตลาดหุ้นของอเมริกา ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากของเศรษฐกิจของทั้งประเทศอเมริกา จะกระจุกตัวอยู่เพียงแค่กับ เจ็ด บริษัทนี้เท่านั้น Tech Company เหล่านี้ก็คือกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่แท้จริงของอเมริกา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่นโยบายภาครัฐ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับ Trade War จะมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เช่นชิปกับ เอ ไอ Magnificent Seven เหล่านี้ก็คือผู้ที่ผลิตและให้บริการเทคโนโลยีเอง และไม่ใช่ผู้ที่ซื้อมาและขายไป แต่เป็นผู้ที่ทำการ อาร์ แอนด์ ดี หรือวิจัยและพัฒนาเอง เพื่อสร้างเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดของโลก Magnificent Seven มันใหญ่ แล้วมันเกี่ยวยังไงกับการที่หุ้นของอเมริกานั้นโตเอาโตเอา เกี่ยวอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ในปี สองพันสามสิบ ที่ผ่านมานะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดัชนีที่เป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งของตลาดหุ้นในสหรัฐ ซึ่งเปรียบเหมือนดัชนีเซ็ตของบ้านเรา ในปี สองพันสามสิบ ที่ผ่านมานะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้โตขึ้น ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะถือว่าสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับการเติบโตในช่วงเวลาเดียวกันของตลาดหุ้นไทย ก็คือเซ็ตซึ่งได้ลดลง สิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนที่โตขึ้นมากที่สุดของตลาดหุ้นสหรัฐก็คือ Magnificent Seven ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้โตขึ้น เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงไหมครับ ตัวเลขอย่างนี้เราคงไม่ได้เห็นในประเทศไทยมานานมากแล้วนะครับ จะฟังต่อไหมครับ New York Times ได้คำนวณแล้วว่าที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โตขึ้น ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ความจริงแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโตนั้นมาจากการโตขึ้นของ Magnificent Seven จึงน่าจะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าในอเมริกาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีคือ Tech Company คือกำลังที่สำคัญที่สุดของระบบเศรษฐกิจ และเป็น Key Driver อันดับหนึ่งของตลาดหุ้น โดยเฉพาะกลุ่ม Magnificent Seven นี้ มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับข้อมูลจนถึงวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม จะเห็นว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โตขึ้น สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดหุ้นของบ้านเราหรือเซ็ตก็ลดลงไปอีก หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และหากเรามาดูบริษัท Magnificent Seven ก็จะเห็นว่าในภาพรวม Magnificent Seven ก็ยังเติบโตได้ดีกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แม้จะมี Tesla ที่ลดลงและ Apple ที่ยังไม่ได้เติบโตสำหรับ Tesla การแข่งขันจากประเทศจีนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาของหุ้นลดลง และสำหรับ Apple ในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่ได้ประกาศแผนด้าน เอ ไอ ออกมา แต่โดยสรุปครับ Magnificent Seven ก็ยังเป็นกำลังที่สำคัญที่สุดของระบบเศรษฐกิจ และก็เป็น Key Driver อันดับหนึ่งของตลาดหุ้น แม้แต่ในประเทศที่พัฒนาแล้วของเอเชีย อาทิเช่น ญี่ปุ่น ไต้หวัน หรือเกาหลีใต้ ห้า บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์ของพวกเขาก็เป็น Tech Company เรากลับมาดูประเทศไทยครับว่าในตลาดหลักทรัพย์ของเราไม่ว่าจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ หรือ เซ็ต หนึ่งร้อย จะมี Tech Company จริงๆ กี่บริษัท และ Tech Company เหล่านี้จะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของตลาดหุ้นของบ้านเรา จะเห็นได้เลยครับว่าเรามีน้อยมาก และที่เรามีก็อาจจะไม่ได้เป็นธุรกิจที่พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง แต่จะเป็นผู้ที่ซื้อมาและขายไป หรือเป็นผู้ที่นำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ มาเพื่อให้บริการในประเทศต่ออีกทีหนึ่ง ในรูปแบบของการที่เป็น user อีกทีหนึ่ง ผมจะขอเล่าเรื่องด้วยภาพการ์ตูนนี้ที่ผมได้เห็นบน Facebook ของผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมจะขอสรุปอย่างนี้นะครับว่าในยุคของเทคโนโลยี คนที่รวยที่สุดก็คือคนที่เป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีนั่นแหละ ซึ่งในยุคของ เอ ไอ คนที่รวยที่สุดก็อยู่ในกลุ่มของ Magnificent Seven ซึ่งก็มีทั้งคนที่ผลิตชิป คนที่ให้บริการคลาวด์และคนที่ผลิตโมเดลของ เอ ไอ แต่ User หรือคนที่เป็นคนซื้อเทคโนโลยีอาทิเช่น เอ ไอ มาใช้ ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถรวยขึ้นมาได้ทุกคน แม้แต่นักลงทุนชาวไทยเองก็มีจำนวนที่ไม่น้อยที่เริ่มเอาเงินออกจากประเทศ เพื่อไปลงทุนซื้อหุ้นในต่างประเทศ และสิ่งที่พวกเขาซื้อก็คือหุ้น Tech Company หรือ Magnificent Seven เพราะว่ามันไม่มี Tech Company ให้ลงทุนในประเทศไทย อย่างไรก็ตามก็มีข้อดีที่ประเทศไทยไม่มี Tech Company ก็เป็นเพราะว่า Tech Company มีทั้งเรื่องของเทรนด์และ Cycle มีทั้งขึ้นแรงแล้วก็ลงแรง แม้แต่ Tech Company ของสหรัฐก็ได้ผ่านมาหลาย cycle แล้ว ดังนั้นเราจึงไม่ควรเอาไข่ทุกใบใส่ลงไปในตะกร้าใบเดียว การสร้างความสมดุลระหว่างอุตสาหกรรมต่างๆ จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้พูดถึงสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นของไทย และเศรษฐกิจของไทยเติบโตช้า นั่นก็คือการขาด Tech Company เช่นกลุ่ม Magnificent Seven อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาก็ครองถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ยังเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ในปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่ Magnificent Seven เติบโตถึง เจ็ดสิบห้าจุ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นของไทยกลับลดลง สิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และก็มีนักลงทุนไทยจำนวนไม่น้อยที่ได้ย้ายการลงทุนไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีที่ต่างประเทศ อย่างไรก็ตามการพึ่งพา tech company มากเกินไปก็มีความเสี่ยง เนื่องจากอุตสาหกรรมนี้มีความเปลี่ยนแปลงสูงมาก ดังนั้นการสร้างความสมดุลระหว่างอุตสาหกรรมต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญด้วย วัตถุประสงค์ของวิดีโอนี้ก็คือการกระตุ้นให้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของไทย แต่ว่าเราก็ยังต้องคำนึงถึงความสมดุลทางเศรษฐกิจ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตลาดหุ้นและเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวด้วยนะครับ